เป็นข่าวที่อ่านแล้วไม่รู้จะขำหรือจะซึ้งดี เมื่อท่านผู้นำคนใหม่ของข้างบ้านอย่างท่านฮุน มาเนตออกมาประกาศกร้าวกลางงานประชุมประจำปีของกระทรวงมหาดไทย เมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2569 ว่า ตอนนี้เขากำลังจะเอาจริงแล้วนะจ๊ะ กับพวกแก๊งสแกมเมอร์ที่ระบาดไปทั่วบ้านทั่วเมือง ท่านผู้นำข้างบ้านบอกว่าต่อจากนี้ไปเจ้าหน้าที่รัฐหรือตำรวจคนไหนก็ตาม ที่ริอ่านไปเกี่ยวดองหนองยุ่ง หรือไปรับเศษเงินเศษทองจากพวกแก๊งสแกมเมอร์จะต้องโดนลงโทษอย่างหนักหน่วงรุนแรงที่สุด ฟังแล้วเป็นไงครับพี่น้องขนลุกกันเลยใช่ไหมล่ะ ท่านบอกว่าต้องมีความมุ่งมั่นแน่วแน่เพื่อฟื้นฟูความมั่นคงของชาติ และกำจัดพฤติกรรมอันตรายพวกนี้ให้สิ้นซากแหมฟังดูดี เหมือนพระเอกลิเกหลงโรงมาเลยนะครับเนี่ย แต่เดี๋ยวก่อนครับ พอข่าวนี้หลุดออกมาถึงหูพี่น้องชาวไทยในโลกโซเชียลเท่านั้นแหละครับ กระแสตอบรับกลับกลายเป็นหนังคนละม้วนไปเลย แทนที่จะมีคนตบมือให้ กลับมีคนขำก๊ากกันทั้งไทม์ไลน์บางคนถึงกับบอกว่านี่มันคือละแวกการละครหรือเปล่า หรือเป็นการแสดงละครลิงให้ชาวโลกเขาดูเพื่อแก้เขินกันแน่ เพราะใครๆก็รู้ว่าดินแดนข้างบ้านแห่งนี้มันคือแหล่งกบดานชั้นดีของพวกมิจฉาชีพมาตั้งนานนมแล้ว มาดูความเห็นของพี่น้องเรากันบ้างครับ มีคนหนึ่งคอมเมนต์ได้สะใจมาก บอกว่าถ้าจะตรวจคนอื่นน่ะ รบกวนช่วยไปตรวจฮุนเซนเป็นคนแรกเลยได้ไหมแหมเปิดมาก็พุ่งเป้าไปที่จุดยุทธศาสตร์เลยนะครับเนี่ย อีกหลายคนก็เข้ามาเสริมทัพบอกว่า เริ่มที่พ่อมึงก่อนเลยไหม หรือพ่อนั่นแหละตัวดีเลย โอ้โห งานนี้ลูกกตัญญูถึงกับไปไม่เป็นเลยนะครับ ถ้าต้องจับพ่อตัวเองเข้าคุกตามนโยบายที่ประกาศไว้จริง ๆ นอกจากนี้ยังมีคนตั้งข้อสังเกตแบบเจ็บๆอีกว่า ถ้าจะปราบเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจริงๆเนี่ย จะเหลือเจ้าหน้าที่ให้ทำงานกี่คนกันเชียว เพราะดูเหมือนว่าที่นั่นเขาจะทำกันเป็นขบวนการใหญ่โตระดับชาติ บางคนถึงกับประชดว่าคงเหมือนลิเกโรงใหญ่ชัดๆ หรือไม่ก็บอกว่าสร้างภาพหลอกควายนานาชาติไปวันๆ คือพูดง่ายๆว่าพี่น้องชาวไทยเขาไม่ได้กินหญ้าครับ เขาดูออกว่าใครของจริง ใครของปลอม พี่น้องครับ เราลองมาวิเคราะห์กันแบบฮาๆแต่แฝงความจริงที่เจ็บปวดกันดูหน่อย การที่ผู้นำข้างบ้านออกมาขยับตัวช่วงนี้เนี่ย หลายคนมองว่าอาจจะเป็นเพราะโดนกดดันจากพี่ใหญ่ผิวสีส้ม หรือกลัวว่าถ้าประเทศไทยเปลี่ยนขั้วอำนาจขึ้นมาจริง ๆ ตัวเองจะอยู่ลำบากหรือเปล่า เลยต้องรีบออกมาแอคชั่นทำเป็นคนดีปราบปรามความชั่วร้ายให้โลกเห็น แต่ก็นะ ภาพลักษณ์มันสร้างง่าย แต่ความศรัทธามันสร้างยากครับ มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าตระกูลมึงนั่นแหละ คือหุ้นส่วนใหญ่สนับสนุนทุกอย่างแหมอันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะครับ ชาวเน็ตเขาว่ามาอย่างนั้น มันเลยทำให้คนมองว่าคำประกาศนี้มันก็แค่การดีดไข่ตัวเองหรือเปล่า เพราะถ้าปราบจริงเจ็บจริง คนที่ต้องโดนยึดนาฬิกาหรู หรือโดนยึดทรัพย์คนแรกๆ ก็น่าจะเป็นคนในบ้านตัวเองนั่นแหละครับ พี่น้องชาวไทยครับ ในขณะที่ข้างบ้านเขากำลังเล่นละครกันอยู่ เราต้องมีสติกันให้มากๆนะครับ อย่าไปหลงเชื่อคำหวานๆหรือภาพการจับกุมเล็กๆ น้อยๆ ที่เขาเอามาโชว์บังหน้า เพราะตราบใดที่ตัวการใหญ่ยังนั่งจิบไวน์สบายใจอยู่ในคฤหาสน์หรือตราบนั้นแก๊งสแกมเมอร์ก็ไม่มีวันหมดไปจากแผ่นดินข้างบ้านหรอกครับ พวกเราคนไทยต้องช่วยกันสอดส่อง และตอกย้ำความจริงให้โลกได้รับรู้ว่า เราจะไม่ยอมเป็นเหยื่อของการละครลิงอีกต่อไป ใครที่ทำผิด ใครที่โกงกินเงินจากหยาดเหงื่อแรงงานของคนไทย มันต้องได้รับผลกรรมอย่างสาสม ไม่ว่ามันจะเป็นลูกใคร หรือมีพ่อใหญ่โตมาจากไหนก็ตาม สุดท้ายนี้อยากจะฝากไปถึงท่านผู้นำข้างบ้านนิดนึงนะครับว่าถ้าท่านอยากจะปราบสแกมเมอร์จริงๆเนี่ยไม่ต้องไปดูที่ไหนไกลครับ ลองหันกลับไปดูในบ้านตัวเอง หรือดูคนรอบข้างที่ใส่ชุดเครื่องแบบสวยๆนั่นแหละครับ เริ่มต้นจากจุดนั้นก่อนเลย ถ้าทำได้จริง ชาวโลกเขาถึงจะเลิกมองว่าท่านคือดาราละครน้ำเน่าครับผมสำหรับวันนี้ข่าวเจาะลึกสไตล์ฮาๆเสียดสีสะใจแบบไทยๆ ต้องขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่เมื่อข้างบ้านมีละครเรื่องใหม่มาฉายให้เราดูครับ สวัสดีครับ